น้ำมาหลายเด้อค่ะ หว่านแห ฝนตกสองคืนนะคะพี่น้อง น้ำกำลังมาเลย ปลากำลังขึ้นนะคะ โอ้ โอ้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  โอ้โห โอ้โอ้ บักม่วงนะคะถืกฝนแล้วแตกยอดงามงามพี่น้อง โอ้ย บักนาวค่ะ เอาสะดุ้งลงไว้แล้ว ยกสะดุ้งไว้ ตาเราเฮ็ดหยัง <laughs> เอามาเบิ่งปลา โอ้ อันนี้เอาไปไว้บ้านเราครึ่งนึงนะคะ กับน้ำจิ้มแซ่บๆ พี่น้องได้บรรยากาศขนาด ให้มายกสะดุ้งขึ้นมึงนะคะพี่น้อง มาแล้วมาแล้วมาแล้วเขามาลุ้นกันนะคะน้ำผักกะมากมาเมื่อนี้ โอ้ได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 ้ โอ้ได้หลายตัวได้หลายตัว น้ำประมมน้ำนะคะน้ำไหล โอ้พี่น้องมึงเห็นปลา ได้ตัวนะ <laughs> สามสี่ตัว โอ้ปลาสร้อย หลายตัวอยู่ด้วยค่ะพี่น้องติดอยู่พุ่นก็มี ดีมันบ่แดดร้อนเด้อค่ะ ตัว ลอยต้องแต่ง ดิ้นดองแดงดองแดง สวัสดีจ้ามาพ้อกันแล้วนะคะกับน้องบัวแซบไทบ้านนะคะพี่น้องมื้อนี้พาออกมานั่งกับบรรยากาศอยู่สวนนะคะมื้อนี้อากาศดีนะคะฝนก็เซาตก เขียวชอุ่มเบิดน้ำก็มากมาเด้อค่ะเต็มห้วยอยู่ อีพาไปเบิ่งยกสะดุ้งใหม่เด้อค่ะมื้อนี้ กับข้าวเฮามากินอยู่สวนเด้อค่ะมื้อนี้ได้ไปปูดองเด้อค่ะปูไข่ดองเนาะ เบิ่งพี่น้องเบิ่งโต เพิ่นว่าไข่น้ำมาสั่นนี่ไข่ เบิ่งไข่มันพี่น้อง โอ้เนี่ย แล้วก็ปลาแซลมอน ดองน้ำปลาด้วยค่ะแซลมอนดองน้ำปลา นี่พี่น้อง กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆเบิ่ง ผักเข้ามื้อนี้นะคะก็มีคะน้านะคะ คะน้าสด เสียง แล้วก็ผักชี แตงนะคะ กับแก้วเห็ด มาพี่น้องมาแซ่บน้ำกันนะคะกินดูท่ามกลางบรรยากาศเนาะจะมีควันเล็กน้อยด้วยค่ะเพราะว่าอูดแมงมีด้วยค่ะเนาะเอาจุดๆไว้ไล่แมงมี มากินด้วยกันนะพี่น้องเด้อ อืมเป็นยังไงล่ะเนี่ย อืม น้ำจิ้ม โอ้โอ้ โอ้หลุด นะพี่น้อง เบิ่ง แดงแดง <laughs> อืม อืม แซ่บพี่น้อง แซ่บแซ่บนัว อืม อืม ลองแซลมอนพี่น้อง มา อืม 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 ดองดีอยู่ค่ะอร่อย อืม นัวนัวพี่น้องนัว อืม มาแทะปูน้ำกัน <laughs> มัน อืม อากาศดีดีพี่น้อง ฝนหักกระเซ้าเนาะ อืม นั่น อืมมา อืมควัน อืม อันนี้ไข่มันเนี่ยค่ะพี่น้อง โอ้ยควัน อืม ใส่น้ำจิ้ม โอ้ อืม อร่อยพี่น้อง อืม อืม ขออภัยพี่น้อง นัวค่ะนัวนัว อืม น้ำเล็กน้อยพี่น้อง ชื่นใจ มาต่อพี่น้อง อืม อร่อยค่ะอร่อย คะน้าเอาเปลือกขึ้นออกจากน้อยแล้วค่ะพี่น้องกรอบดีค่ะแช่น้ำแข็งมาพร้อมแล้ว อืม อืม น้ำจิ้มแซ่บๆพี่น้อง อืม อืม เยิ้มๆเลยค่ะ อืม กินกระเทียมน้ำ อืมอากาศก็ดีอาหารก็แซ่บพี่น้อง อืม เสียงปลาบ้อน อืม เบิ่งพี่น้อง ปูเนื้อแน่นๆปูไข่ค่ะ ดองดีค่ะแซ่บ อือหือ อือหือ ผักชีด้วยค่ะกรอบ อืม อืม แซลมอนนี่เพิ่นก็ ดองดีแล้วค่ะ อืม ย่อย <laughs> เสียงลมพี่น้อง ลมใส่ต้นไผ่ เย็นดีดีฝนหักกระเซ้าตก น้ำชื่นใจ <laughs> อ่ะพี่น้อง แซ่บได้กับบรรยากาศอาหารโอ้ยถึกใจบรรยากาศกับ เพิ่นเอิ้นว่าจั่งใดล่ะสถานที่ใช่กับอาหารที่ใช่น่ะเนาะมันแซ่บมันถึกใจไปเบิดนะคะกินแล้วมันก็แซ่บอากาศดีๆ ในที่ของเขาเองแบบว่าบรรยากาศมันได้เนาะค่ะเนาะ จังใดก็มื้อนี้ก็ฝากคลิปนี้ไว้ให้พี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องบัวแซบไทบ้านมาเฮ็ดคลิปหน้าอีพาออกมาเบิ่งใหม่ว่าพัฒนาสวนไปฮอดไสแล้วเนาะจังใด เพราะว่าช่วงฝนมันตกเร่งเนี่ยนะคะเนาะเรายังเฮ็ดอย่างหลายบ่ได้ มื้อนี้ขอบคุณหลายๆทางการรับชมนะคะขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ